สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ Saba พาทุกคนมารับชมบรรยากาศในฤดูใบไม้หล่นเนาะทุกคนเนาะ พอฮอดเดือน 2 หรือว่ากุมภา มาฮอดฤดูใบไม้หล่นเนาะ กะสิประมาณนี้ทุกคน ต่อหน้าบ้าน Saba เด้อนี่เด้อ กวาดเป็นกวาดเนาะ กวาดแล้วก็เพิ่นก็ลงมาคือเก่า ลมแฮงทุกคนเนาะ กะสิประมาณนี้ ที่ว่ามักอยู่กับธรรมชาติหลายเนาะ <laughs> ผู้ที่มักอยู่กับธรรมชาติก็สิประมาณนี้ เพราะว่าเฮายังบ่ได้ตัดต้นไม้ใหญ่ ต้นแดงที่อยู่ทางหน้าบ้านเนาะ Saba ยังบ่ได้ตัด เพราะว่าคิดว่าสิถ่าให้มันใหญ่อีกสักก่อนเนาะ ตอนนี้เฮาก็ยังบ่มีแนวเฮ็ดหั้นนะ หนึ่งก็อยากได้ฮ่มไม้เนาะ พออรุณวันใหม่เนาะ ก็ได้ยินเสียงไก่ขันทุกเช้าทุกเช้าทุกคน บรรยากาศอยู่บ้านนอกบ้านนา อยู่ไฮ่อยู่นาก็จั่งซี้แหละเด้อ มาชมบรรยากาศดีๆ นำ Saba เด้อพี่น้องเนาะ ฟังเสียงไก่ขัน พากันปัดกวาดใบไม้ในยามเช้าตรู่ ฤดูใบไม้หล่น อากาศก็เริ่มเย็นเนาะทุกคนเนาะ สิลมๆ แห้งๆ เด้อช่วงนี้เด้อ มา สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้นางเวิ้งน้อยกวาดขี้เหงื่อตั้งแต่เช้าๆ เนี่ย กองส่ำกองหินกองทรายเลยเนาะ โพดโพเด้อทุกคน <laughs> กวาดตอนนี้ ธรรมดากวาดตอนแลงเด้ เฮาจูดแล้วมันจึงอันนั้นเลย จูดแล้วมันจึงไหม้ มันกรอบหั้นนะ อันนี้เฮากวาดแต่เช้าๆ นี่มันหมอกอัน ไปจูดมันก็บ่อยากไหม้ คันหมักก็มันนานเปื่อยเด้ทุกคน ชบามีส่วนหนึ่งเอาไปหมักแล้วเนาะ
สบายดีทุกคน
ทางเทิงพุ้นมันยังสิหล่นลงมาอีกพุ้น ยังบ่ไกลหลายนี่ค่ะ อันนี้ยังบ่ได้ฮอดครึ่งหนึ่งได้นี่ ใบมันหล่นลงมานี่ เฮากวาดมาหลายรุ่นเลยนี่เนาะ มันเป็นดอกได้ต้นแดงนี่ ไป ลอยกล้ามแขนบ่ หนาวบ่ แต่เช้าๆ เนาะทุกคนเนาะ มื้อแต่ก่อนแม่นมีแต่แม่กวาดเนาะ มื้อนี้ให้เพิ่นกวาด มื้อก่อนชบากวาด โอ้ย เป็นได เป็นได เดี๋ยวนี้รู้สึกจังได เมื่อยยัง
ปวดแขน
ปวดแขน ปวดแขนเพิ่นว่าเนาะ นี่ บ้านนี้อยู่กันสามแม่ลูกทุกคน ก็เลยว่า ยุ่งเหยิงจักหน่อยเนาะ แล่นลงสวน แล้วก็ทางนี้ก็ปะ คันเฮ็ดทางนี้ปะปะทางสวน จักสิเฮ็ดจังใดเนาะ เอ้ย แผนกนี่แผนกโหด โหด หมากเผ็ดเพิ่นก็เป็นจังใดก็หมากเผ็ดนะ สิงามแหละ งามบ่ได้แบะเข้ามาตอนทุกครั้งเนาะ <laughs> ไก่สะขี้ฝุ่นแม่นบ่ ใส่ฝุ่นว่านนี่ ว่าสิกล้าผักอันน่ะ ว่าสิกล้าผักหยัง ผักบูรพา เจ้าคือสีดแฮงแท้ มันกะหญ้าเกิดนะบาดนี้
เออ มันต้องมีน้ำกันแหละ ทั้งหญ้า
ธรรมชาติบ้านนา จะหาในเมืองบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ ธรรมชาติบ้านนาหาอยู่ในเมืองบ่ได้แม่นบ่ โอ้ย เยอะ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  เบิ่งลูกเบิ่ง อี อันน่าฮักแท้นา <laughs> อันน่าฮักแท้นา Good morning. Morning.
แม่ผัดเสื่องไว้อยู่ ให้ลูกกินนมแน่ แม่ก็จะจ่อย โอ้ ดำดำให้ลูกกินเนี่ยไว้ลูกไว้ แม่ดำพอการนี่ <laughs> งานกันกินนมพุ่นนะ อุ๊ย อุ๊ย เอียงอันน่ะ บ้านโคตรหกเลยทุกคน อันนี้เป็นสถานที่ที่ว่านางวึงน้อยเพิ่นกวาดขี้เหงื่อหักก็แล้วเนาะทุกคนเนาะ โอ้ เออ หกหก <laughs> มาเบิ่งอันน่ะแมงภู่เนาะ หลายแท้หลายว่าทุกคน อันนี้กกมะแข้ง แต่ละมื้อชบาก็มีกระต่ากับมีด เตรียมเข้าสวนเก็บผักเนาะ มื้อละเล็กมื้อละน้อยทุกคน อันมื้อนี้บ่มีเนาะมะแข้งให้เก็บ มื้อก่อนชบาเก็บแล้วมะแข้ง นี่ ยังเป็นดอกอยู่ ลูกค้าก็ยังถ่ากินอยู่เด้มะแข้งชบานี่เนาะ เดี๋ยวสิลงอัน พาลงไปสวน อันนี้คือ อันนี้ทุกคน มะเขือ ปลูกไปมาล็อกจอกแจ๊กไปนะ บ่มีระเบียบระบบเด้ ปลูกบ่อนใดว่างก็ปลูกใส่เลยนี่ฮะ กำลังสิใหญ่ สิใหญ่บัดใดพัดว่า แบ้หำเนาะ อันนั้นดอกไม้ที่ว่าปลูก มีต้นหนึ่งเนาะ แล้วก็เพิ่นกะ มันแตกมันเหี่ยเลยนะ ชบาก็เลยบ่ได้ย้ายนี่ อุ้ย แนวนี้ซ้ำบ่นี่ฮะ บัดมันออกดอกมาก็เป็นแนวพันธุ์ตัวนี้เนาะ เบิ่งพี่น้อง ปลูกผักเลี้ยงไก่ มันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ มันก็สิประมาณนี้ ไก่ก็สิมาหาเลาะสวนสะอยู่นี่แหละ แต่ว่าเฮ็ดคอกไก่ก็ยังบ่แล้ว เฮ็ดคอกไก่ก็ยังบ่แล้วเทื่อ แล้วก็มันยังบ่มีแนวมุงเนาะ อ้า หมากยมกำลังสิเป็นหมาก หมากยมกำลังสิเป็นหมาก นี่ทุกคน บรรยากาศอยู่ทุ่งนา ก็สิมีอันนี้เด้ เอกลักษณ์ความเป็นทุ่ง ความเป็นโคกเนาะ มีต้นแดงแล้วก็ต้นดอกอีหยังก็ดอกฮังเนาะ อันนี้เนาะ กำลังเป็นดอกเด้อทุกคน บานงามเด้อ แต่ว่ามันย้อนแสงเนาะ มันจะมืดดำ หอมหอมเลยดอกนี้นะ หมากสะไลน้อย โอ้ นี่นะทุกคน หมากแตงชบาปลูกก็คือคนเลยเนาะ <laughs> หมากแตงกันน้อยๆ เครือกันน้อยๆ คนกันน้อยๆ นี่หั่น นี่ แต่ก็เป็นหมากเด้ ถึงสิน้อยแต่ก็มีหมากมีผลเด้ทุกคน ปลอดสารจ้า นะ ปิดใบออกเลยเนาะ ได้กินย้อนอยู่จ้า หั่น ปลูกว่าสิให้เพิ่นงามๆ หั้นแหละ แต่มันก็บัวระบัดบ่ได้เนาะ ชบาบ่มีเวลา เบิ่งเด้อนี่ พู้น แบบว่าผู้เก็บกะมาเก็บกะบ่ทั่วบ่ถึงแหม นี่เนาะ นี่เด้อทุกคนเด้อ หมากแตงนะ มีนะจ๊ะ มีทุกเครือเลย ถึงสิบ่งามเด้อ สังเกตเครือเด้อ <laughs> บ่ขึ้นฮอดข้างทุกคน เครือนี่อีกพี่น้องนี่ เออ นี่ เครือน้อยๆ จะสองหมากพุ้นเด้ มาอีกตัวนี้อีกนี่ น้อยๆ นี่ก็ได้ เป็นหมากพอได้กินอยู่ทุกคนนะ มาลองตรงเต็งก็ได้ นี่ พอได้เก็บจ้ะ โอเคเนาะ อันนี้ก็สิเป็นภาพบรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนเนาะทุกคนเนาะ อยู่เฮือนซานที่ว่าติดพันกับธรรมชาติเด้อทุกคนเนาะ ที่ว่าคนมักอยู่กับธรรมชาติก็สิประมาณนี้เนาะ สิบ่มีหยังหลายเด้อ สำหรับคลิปนี้ชบาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบมกขอบใจทุกกำลังใจที่เข้ามาให้การรับชมเด้อ ฝากให้แต่ละคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ชบาแหน่เด้อทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี พบกันคลิปใหม่เนาะ